ผิดที่พ่อแม่เขาอะ ที่ยังรู้ว่าเป็นคนอีสานและยังสืบพันธุ์ออกมา
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
จริงครับ
จริงๆแล้วคนเหล่านี้น่าสงสารนะเฮ้ยผมว่าเราอย่าด่าคนอีสานกันเลยดีกว่าปะเราไปด่าพ่อแม่มันกันดีกว่าปะ
ขอเพิ่มเติมข้อมูลนะคะ คือคนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุสิบสองนะคะสิบสอง
คืออันนี้อันนี้จริงนะก็คือคนอีสานส่วนใหญ่อะจะใจแตกมีลูกก่อนวัยอันควร
ใช่ครับแม่มันยังเป็น
แล้วพ่อก็หาไม่ได้ด้วยไม่รู้ว่าพ่อคนไหนเพราะอีสาน
อืม
วันนั้นน่ะที่กูเจอสองตัวอีกคนอีสานตัวนั้นนั่งกินกล้วยถ้าเกิดกูเจอตอนดึกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะกูนึกว่าผีแม่บอกผู้ผีฟ้าไอ้ก้าตัวดำปิดปีแล้วไม่ได้ดำธรรมดานะ
มากเนาะหน้าตามกับผีเสื้อสมุทรจริงๆคนอีสาน
ไอ้สัตว์ดำแบบดำสกปรกอะดำแดดเพราะแบกปูนไอ้แล้วก็เสือกมาย้อมผมทองครึ่งนึงผมดำครึ่งนึงโป่งเหนือใครเป็นแฟชั่นสไตล์นี้ที่มึงเนี่ยฮะ
เหมือน
ตั้งแต่ผมเจอคนอีสานทำให้อยากให้ผมเข้า เค เอฟ ซี ตลอดไปโสโครกแดกก็มุมมาไม่แจ๊บแจ๊บแจ๊บข้างๆ
จริงพี่วัฒนธรรมและประเพณีของเราอ่ะคือการด่าคนอีสานมันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะ
ใช่ครับ
ใช่
คือคนอีสานน่ะเกิดมาเขาก็ต้องโดนดูถูกเป็นเรื่องธรรมชาติว่าทำไมคุณจะต้องมาถกเถียงด้วยถ้าคือผมมาได้ทำการอ่ะเอาเงินฟาดหัวคนอีสานไปแล้วสองคน
เฮียแล้วมึงฟังนะคนที่ทวิตบอกว่าต่อให้พวกกูขอโทษก็ไม่ให้อภัยกูไม่มีวันขอโทษพวกคนอีสาน
มึงฟังกูนะว่าต่อให้กูจะไปอยู่โหนกระแสหรือโหนกูจะไม่ขอโทษกูก็จะด่ามันออกไลฟ์สด
พี่ปั๊ก
ผมจะสรุปให้ฟังเลยนะถ้าอีสานมันดีจริงลิซ่าเขาคงกลับมาอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
อีลิอีลิซ่าเนี่ยมันก็เนรคุณแผ่นดินเหมือนกันไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปเรื่อย
มันลืมกำเพื่อตัวเอง
ใช่ครับพี่
อะไรเขาพูดสาร
เอาง่ายมันก็ไม่มีใครอยากไปอยู่ที่จุดที่มันเกิดความลำบากกันหรอกครับ
เออก็ถูกของคุณไงคุณก็พูดถูกเออลิซ่าเขาไปอยู่นู่นเขาก็สบายกว่าอยู่อีสาน
ใครอย่างคุณคุณสบายอยู่แล้วคุณจะ
ทำกรรมหาอะไร
อะไรแม่งไม่หยอกโอ้ยเอาที่พี่ปักพูดแบบพวกที่เกิดมาพวกอีสานมันอยากมาอยู่กรุงเทพ
คือเอาจริงๆว่าคือในอเมริกาเขายังเหยียดคนเอเชียหาว่าคนเอเชียไปแย่งงานเลย
อืม
ไม่แล้วคน
แต่แกก็เป็นคนเอเชียไม่ใช่หรอ
พี่ปักพี่ปัก
ไม่ผมเปรียบเทียบไงคนอีสานอย่างโง่ก็คือผมจะเปรียบเทียบเหมือนว่าเออคนอีสานก็เข้ามาแย่งงานคนคนภาคกลางทั้งที่ว่าอยู่โซนที่แห้งแล้งดักดานแบบว่าอยู่อยู่ต่อไปเถอะ
ไม่ถ้า
คือคนอีสานเนี่ยเหมือนพวกคนก่อนหนึ่งหมื่น บี ซี ที่ยังไม่พัฒนา
ใช่พวกไอ้เนี่ยพี่พวกมนุษย์สเปโตอ่ะ
แต่ว่าเขาแค่
พวก
ไม่ถามนะว่าถ้าอีสานจริงจะมาอยู่กรุงเทพทำไม
เออไม่และกูขอเสริมพี่ปั๊กหน่อยว่าที่พี่ปั๊กบอกยุคก่อนหนึ่งหมื่น บี ซี คือไอ้พวกมนุษย์สเปโตที่อยู่ในยุครอดมาได้จากยุคครีเทเซียสไอสัตว์ที่แย่งอาหารพวกแบบว่าสเตโกซอรัสแดก
ใช่ใช่ใช่เพราะยุคครีเทเซียสนี่คือยุคเริ่มปลายของเอ่อไดโนเสาร์แล้ว
ใช่เพราะว่า
พี่ปั๊กแต่พวกอีสานมันก็โง่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมาพัฒนาให้พวกพวกเราอ่ะที่อยู่กรุงเทพดูสูงขึ้นที่มันมาอยู่เนี่ยเพราะมันมาเป็นลูกน้องพวกผมตลอดเลย
มาก่ออิฐก่อปูนไอ้เหี้ยให้ค่าแรงวันละสามร้อยใช้วันละพันแม่งก็ทำ
ก็ใช้ใช้มันไปเหยพวกเนี่ยมันทนแดดทนฝนได้อยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตะโกน
ใช่หรอใช่หรอ
ดูดูดูมีตัวร้อนอะไรมาแล้วเนี่ย
ร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อนเลย
นั้นเป็นพ่อ
พูดแบบนี้ร้อนเลยอ่ะ
ใช่หรอใช่หรอ
ที่เดินอยู่เนี่ย
ใช่หรอใช่หรอ
นั่นคือสายต้น
ใช่หรอใช่หรอ
ใส่เป็นเหี้ยอะไรพูดได้คำเดียวเข้าใจแล้วว่าสมองแรมมึงน้อยอ่ะไอ้เหี้ยเลยแต่แบบว่าคนอีสานนี่คือถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นเกรดก็เกรด F อ่ะ
มันเลยมีเพลงเพลงนี้ไงมันมีเพลงมันเลยมีเพลง
แล้วเขาบอกว่าคนอีสานจะเออเดี๋ยวเจอกันที่ชั้นศาลจะเจอเรื่องเหี้ย
เขาไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยพรบคุ้มครองพวกหมา
กูบั่นไส้เหี้ยไหนเอางี้ดีกว่าคนอีสานตัวไหนอ่ะแล้วมึงรอดูนะว่ากูคนจริงไม่คนจริงไอ้สัตว์คนอีสานตัวไหนมึงพูดมาเลยที่อยู่บนเนี้ยไอ้เหี้ยตัวไหนอยากได้ตังค์ใช้ไอ้เหี้ยกูจะตังค์ฟาดหัวมัน
ผมครับผมครับผมอยากได้ตังค์ใช้ครับผมผมครับพี่ครับท่านปักสุดหล่อครับ
เดี๋ยวกู